นะครับการอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณมิติยกกำลังนะครับนี่ก่อนที่เราจะเข้าสู่การอินทิเกรตตัวนั้นเนี่ยผมขอเรียกนะครับขอเรียกเอกลักษณ์มาใช้ก่อนนะครับ เรียกเอกลักษณ์มาทบทวนนิดนึงนะครับ เอกลักษณ์ตรีโกณนะครับเดี๋ยวผมจะแยกเป็นชุดๆนะครับ เอกลักษณ์นะครับนี่คือชุดของเอกลักษณ์ก็คืออันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งนะครับเราเป็นเอกลักษณ์ตรงนี้ทุกคนรู้ดีเนาะไซน์กำลังสองของอะไรก็ตามของมุมนะครับ บวกด้วยคอสกำลังสอง นะครับสังเกตนะครับสิ่งที่ผมเขียนคืออะไรก็ได้ในนี้แต่ต้องเหมือนกัน ครับจะต้องเท่ากับเท่ากับหนึ่งเสมอ ทีนี้นะครับทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เราก็เข้าไปสู่ชุดนี้ครับสมมติผมจับย้ายข้างผมก็จะได้ว่าคอสกำลังสอง ครับก็จะเท่ากับหนึ่งลบ หนึ่งลบไซน์กำลังสอง ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรไอ้ตัวนี้เอาไปไว้เปลี่ยน จากคอสให้มันอยู่ในรูปของไซน์ โอเคครับเช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนไซน์รูปของคอสได้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้อ่าถ้าไซน์บ้างก็เป็นไซน์ กำลังสอง นี่ต้องต้องจำไปใช้นิดนึงนะครับก็เท่ากับหนึ่งลบ หนึ่งลบคอสกำลังสอง โอเคนะครับตัวนี้ เอกลักษณ์พวกนี้ต้องจำนะครับชุดนี้ ถัดไปนะครับถ้าสมมุตินะครับผมเอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมเอาเอ่อผมเอาไซน์เข้าไปหารดูนะผมเอาไซน์กำลังสอง เดิมทีเป็นสมการแบบนี้ครับ คอสกำลังสอง คือที่เขียนให้จะได้รู้ว่าโอเคมันจำไม่ง่ายจำจำไม่ง่ายจำไม่ได้ยากเนี่ยผมหารด้วยไซน์กำลังสองเข้าทั้งสองข้าง ดูครับตัวนี้ก็ต้องหารด้วยไซน์กำลังสอง เข้าทั้งสองข้างนะครับตัวนี้ก็ ไซน์กำลังสองเข้าทั้งสองข้าง ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดกลายเป็นอะไรครับมันเกิดเป็นไซน์ตัวนี้มันคือหนึ่งถูกไหมอันนี้ก็บวกด้วยไซน์อ่าคอสส่วนไซน์ ไซน์คอส tan cosec sec cot คอสส่วนไซน์มันคือมันคือ cot โอเคไหมมันก็ได้ cot กำลังสอง ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนไซน์ไซน์คอส tan cosec cosec นะครับตัวนี้ก็เป็น cosec กำลังสองนะครับเราก็เลยได้ความสัมพันธ์ตัวนี้ออกมาเป็นหนึ่ง บวก cot หนึ่งบวก cot กำลังสองเท่ากับ cosec โอเคครับได้ตัวนี้ออกมาครับหนึ่งบวก cot กำลังสองเท่ากับ cosec นะครับเพราะฉะนั้นผมเขียนในรูปของ cosec cosec กำลังสองก็เลยเท่ากับ cot บวกหนึ่ง โอเคนะครับ cosec กำลังสอง ก็เลยเท่ากับ หนึ่งบวก cot กำลังสอง โอเคนะครับตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกัน ถ้าเราอยากหา cot กำลังสอง มันก็เท่ากับเท่าไหร่มันจะเท่ากับ cosec กำลังสอง ลบด้วยหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวตัวนี้บางทีเราต้องเอาไปใช้เปลี่ยนนะครับเวลาเราไปเจอ cosec กำลังสองเราจะเปลี่ยนรูปของ cot อย่างเงี้ยเราไปเจอ cot กำลังสองเราอาจจะเปลี่ยนในรูปของ cosec อย่างเงี้ยนะครับลักษณะแบบนั้นเพราะว่าเวลาอินทิเกรตนะครับ สูตรในการอินทิเกรตอ่ะมันมันมีจำกัดใช่ไหมมันไม่ได้มีสำหรับทุกตัวนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องลักษณะแบบนี้อ่าถัดไปนะครับ ชุดนี้อีกเหมือนกันครับ ชุดนี้สมมตินะครับ ผมเอาสมการตัวนี้ตัวเดิมเลยนะครับ เมื่อกี้ผมหารด้วยไซน์ใช่ไหมคราวนี้ผมหารด้วย cos ไซน์กำลังสองอันนี้บวกด้วย cos กำลังสอง มันก็เท่ากับหนึ่งอย่างนี้โอเคไหมครับ ทีนี้ผมหารด้วย cos cos กำลังสองนะครับ นี่ก็ต้องถูกหารด้วย cos กำลังสอง นี่ก็ต้องถูกหารด้วย cos กำลังสอง โอเคนะครับ cos กำลังสอง ทีนี้มันได้อะไรครับ ตัวเนี้ยไซน์ส่วน cos มันได้ tan tan กำลังสอง นี่ก็บวกด้วยหนึ่งก็จะเท่ากับหนึ่งส่วน cos มันคืออะไรหนึ่งส่วน cos ไซน์ cos tan cosec sec มันคือ sec sec กำลังสองนี่ครับผมก็เลยได้ตัวนี้ออกมา โอเคผมก็จะไปเขียนว่า sec กำลังสองมันคือหนึ่งบวก tan โอเคนะครับมันก็ได้ว่า sec กำลังสอง sec กำลังสองนะครับก็จะต้องเท่ากับหนึ่งบวก หนึ่งบวก tan กำลังสอง โอเคนะครับแล้วก็จับจับย้ายข้ามไปมา tan กำลังสอง tan กำลังสองนะครับ เขียนเลขกำลังดีๆนิดนึงนะครับกำลังสอง ยกกำลังสองนะครับ ก็จะเท่ากับ เท่ากับอะไรเท่ากับเอ่อ sec กำลังสอง ลบหนึ่งเรามีไว้สำหรับอะไรมีไว้เปลี่ยนจาก sec กำลังสองมาเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งบวก tan กำลังสองนะครับเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของ tan โอเคนะครับลักษณะแบบนั้น โอเคนะครับอันนี้คือนี่คือชุดหนึ่งครับนี่คือชุดหนึ่งถัดไปนะครับอีกชุดหนึ่งครับอีกชุดหนึ่งก็คือเบอร์สองครับชุดเบอร์สอง เป็นสูตรที่เรียกว่าสูตรมุมครึ่งเท่านะครับชุดเบอร์สอง อ่าเบอร์สองนะครับเบอร์สอง ชุดเบอร์สอง ชุดเบอร์สองนะครับเรามีว่าอย่างนี้ครับเรามีว่าไซน์นะครับ ไซน์ยกกำลังสอง ไซน์ยกกำลังสองนะครับของมุม จะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองนะครับแล้วก็ คูณอยู่กับหนึ่ง ลบ cos สองเท่าบางคนเรียกว่าสูตรมุมครึ่งเท่าหรือมุม สองเท่าอะไรครับก็แล้วแต่ว่าจะเรียกไป ข้อสังเกตก็คือว่า ข้อสังเกตก็คือว่าอย่างนี้ครับ จากตรงนี้ถ้ามันเป็นเซตามันจะเปลี่ยนเป็นสองเซตา เห็นไหมครับมันเปลี่ยนจากกำลังสองเป็นกำลังหนึ่ง ดีกรีมันเปลี่ยน โอเคนะครับเช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็น cos กำลังสอง cos กำลังสองนะครับก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณอยู่กับหนึ่งบวก cos สองเซตาโอเคนะครับคล้ายๆกันครับเพียงแค่ว่า เปลี่ยนจากลบเป็นบวก โอเคนะครับสูตรพวกนี้เดี๋ยวต้องใช้นะครับอันนี้ผมเรียกว่าสูตรมุมครึ่งเท่าแล้วกันเปลี่ยนจากดีกรีสองเป็นดีกรีหนึ่งเพราะว่าเวลาเราอินทิเกรตนะครับเรามีสูตรในการอินทิเกรต cos เรามีการสูตรเรามีสูตรในการอินทิเกรต cos กำลังหนึ่งอยู่ โอเคเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้มันนะครับถัดไปนะครับอันนี้เป็นชุดชุดที่สามนะครับชุดที่สาม ชุดที่สามนะครับชุดที่สามก็คืออย่างนี้ครับ เอ่อ เวลาเรามีของที่ไม่เหมือนกันนะครับสมมติผมมีไซน์ผมมีไซน์ ไซน์ของ ขอเปลี่ยนเป็น สีน้ำเงินแล้วกันครับ ไซน์ ไซน์ A คูณกับ cos B สังเกตนะครับ สูตรชุดหนึ่งชุดสองเนี่ย ข้างหลังเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต้องเหมือนกันหมด แต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนกันละ ครับพอไม่เหมือนกันปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้าสู่สูตรตัวนี้นะครับ ก็เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็ ไซน์ของ จับมันมาลบกัน จับมาลบกันนะครับ แล้วก็บวกด้วย ไซน์ของจับมาบวกกัน โอเคนะครับ สูตรตัวนี้ อันนี้คือไซน์ cos คูณกัน ถ้าไซน์ไซน์นะครับไซน์ไซน์ ไซน์ A คูณกับไซน์ B ดูข้อสังเกตมันด้วยนะครับ ข้างหลังมันไม่เหมือนกันนะครับ หนึ่งส่วนสองเหมือนกันครับตัวนี้ แล้วก็จะออกมาเป็น cos cos ลบกันนะครับ cos ลบกัน แล้วก็ลบด้วย cos บวกกัน cos บวกกันนะครับ ถัดไปนะครับไซน์ไซน์และเหลือ cos cos ครับ cos A คูณกับ cos A บ้าง cos A คูณกับ cos B นะครับ ก็จะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง นี่ก็เป็น cos ลบกัน A ลบ B นะครับ แล้วก็บวกด้วย cos ของผลบวก โอเคนะครับ ตัวนี้สูตรกระจายออกมาจากผลคูณเป็นผลบวก โอเคครับ นี่คือชุด นี่คือชุดเอกลักษณ์ตัวนี้ที่เราจะต้องใช้ โอเคนะครับ ชุดเอกลักษณ์ที่เราจะต้องใช้ อ่า ถัดไป ขอเป็นชุดของอ่าชุดของการการ diff บ้าง ชุดของการ diff ชุดของการ diff นะครับ การหาอนุพันธ์เนาะ อ่า ชุดอนุพันธ์ การเปลี่ยนตัวแปรพูดง่ายๆนะครับ การเปลี่ยนตัวแปร ชุดการเปลี่ยนตัวแปรนะครับ ที่เราต้องใช้ ชุดเปลี่ยนตัวแปรนะครับ ตัวนี้ เวลาเรามีตัวนี้ครับ เวลาเรามีเอ่อเรามีการ diff สมมตินะครับ เวลาผมมี diff เดี๋ยวผมลบทิ้งเนาะ เอ่อ diff เทียบตัวแปร x อย่างเงี้ย เวลาผม diff sin เวลาผม diff sin ตัวนี้นะครับ diff sin x ตัวนี้ มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะ มันจะเท่ากับ diff sin มันได้ cos x ถูกไหมครับ diff sin ได้ cos x เนาะ แล้วก็ diff สมมตินะครับ diff cos diff cos x ผมก็จะได้เท่าไหร่ diff cos ก็ได้ลบ sin ลบ sin x โอเคนะครับ คราวนี้เวลาผมเปลี่ยนตัวแปรผมก็จะจับไอเนี้ยย้ายขึ้นมานี่ โอเคไหม ตัวนี้ก็จะกลายเป็นนะครับ ก็จะกลายเป็น d d sin x ของผมเนี่ย ส่วนด้วย cos x เท่ากับ dx อย่างเงี้ย คือมองสภาพเหมือนที่เหมือนที่ผมเคยบอกการเปลี่ยนตัวแปรเลยเห็นไหม diff sin ได้ cos นะครับ เปลี่ยนตัวแปร diff sin ได้ cos เงี้ยโอเคนะครับ เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็จะเขียนเป็น diff diff cos diff cos x นะครับ ผมก็จับย้ายข้างไปมา ก็ได้ลบ sin x เงี้ย ก็เท่ากับ dx ลักษณะนี้ โอเคเนาะ เช่นเดียวกันนะครับ ไอ้พวกอะไรนะ diff tan diff tan นะครับ diff tan diff cot อะไรพวกนี้นะครับ diff cot สมมติว่าผม diff cot นี่ผมเขียนก่อนนะครับ diff cot จะได้รู้ว่ามายังไง diff cot นะครับ diff cot เท่าไหร่ได้จำได้ไหมครับ diff cot ได้ลบ cosec ลบ cosec กำลังสองอย่างนี้ พอไปเขียนปุ๊บมันจะเขียนเป็น diff cot อย่างนี้ เปลี่ยนตัวแปรนะครับเนี่ยเป็นการเปลี่ยนตัวแปรในโจทย์นี่ก็เป็นลบ cosec กำลังสองนี่เข้ากับ dx โอเคครับ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวแปรโอเคนะอ่าผมก็จะขอเขียนเลยนะครับ ขอเขียนเลยแล้วกันเอาเปลี่ยนตัวแปรนี่เขียนดีๆหน่อย <coughs> เปลี่ยนตัวแปรโอเคนะครับอันแรกเลยคืออันแรกเลยนะครับ diff sin เปลี่ยนตัวแปรเป็น sin x เห็นไหม diff sin ก็ได้ cos x เนี่ยโอเคนะครับ dx เดี๋ยว dx จะถูกเปลี่ยนเป็นตัวนี้อ่าถัดไปนะครับ diff cos ได้ลบ sin diff cos ได้ลบ sin ผมก็ diff diff cos นะครับ diff cos x นะครับ diff cos x ก็ได้ลบ sin เขียนเหมือนตอนที่ผมเปลี่ยนตัวแปร u อะนะครับนี่ก็เท่ากับ dx โอเคนะครับอ่าถัดไปครับ ถัดไปตัวอื่นบ้างครับ ตัวอื่นบ้าง diff cot diff cot ครับ ถ้าผม diff cot diff cot diff cot x นะครับ diff cot ก็ได้ลบ cosec ลบ cosec กำลัง สอง x dx โอเคเนาะ diff cot ได้ลบได้ลบ cosec diff tan ได้ sec กำลังสองเพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนตัวนี้มาไว้ตรงนี้เพราะว่ามันได้ลบเหมือนกันโอเคแล้วเอามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้เอาไว้นี่ diff diff tan diff tan x นะครับ ก็ได้ diff tan ได้ sec กำลังสองโอเคนะครับตัวนี้อ่ะถัดไปครับยังมีอีกใช่ไหม diff diff อะไรครับ diff อ่า diff เอ่อ diff diff sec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  x ได้อะไรจำได้ไหมครับ diff sec ได้ sec tan sec x tan x เดี๋ยวมันเอาไว้เปลี่ยนตัวแปรครับโอเคนะครับ ถัดไปนะครับ diff cosec diff cosec x ได้ลบ cosec cot ได้ลบ cosec cot นะครับ คูณกับ cot ตัวนี้นะครับ ลักษณะนี้ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เพื่อเอาไว้เปลี่ยนตัวแปร โอเคนะ ผมเขียนตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ ไว้เปลี่ยนตัวแปรนะครับ เราจะได้คุ้นเคยกับของพวกนี้นะครับ แต่ถึงถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวผมก็ไปเขียนให้ใหม่อีกทีนึงครับ เราจะได้แบบเออจำจำมันได้นะครับ จะได้จำมันได้